สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านนะคะ มาพบกับแนนนี่นะคะ Nonstopcons เช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราก็มารีวิวงานประปานะคะ ทางเจ้าบ้านเนี่ยเขาต้องการให้เราย้ายแท้งสองตัว โหงานช้างเลยนะคะเนี่ยหนึ่งแท้งเนี่ยมันหนักเท่าไหร่นะเนี่ย ก็ทางช่างเราบอกว่าสบายมากค่ะ แค่ปล่อยน้ำออกนะคะ แล้วเราก็ จัดการ ได้เลยค่ะ จัดการอะไรของแนนนี่คะ ก็ต้องต่อท่อใหม่สิคะ อันนี้ทีนี้เขาก็จะมีการย้ายแท้งนะคะ แล้วก็จัดท่อใหม่ค่ะ เพราะว่าทางลูกค้าเนี่ยเขาต้องการพื้นที่ในการลงเสานะคะ แล้วก็ทำงานของเขาเพิ่มเติมค่ะ อันนี้ทาง Nonstopcons ก็เข้าไปแก้ปัญหาให้กับทางลูกค้าค่ะ ถามว่างานนี้ยากไหมนะคะ พี่ช่างบอกว่าสบายบือสะดือโบค่ะ เพียงแต่ว่าต้องเดินขึ้นตึกสี่ชั้นหลายๆรอบหน่อยค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องคำนวณในเรื่องของข้อต่อท่อต่างๆให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องดูแลในส่วนของการทำระบบประปา ดังนั้น ถ้าเกิดข้อต่อขาดหรือเกินเนี่ย มันก็หนึ่งเป็นต้นทุนด้วย อย่างที่สองนะคะ เราก็จะต้องวัดขนาดให้มันพอดีกับท่อที่เราจะต่อเข้าด้วยค่ะ เมื่อทางช่างวัดข้อต่อนะคะ เราก็คำนวณในส่วนของขนาดของท่อและข้อต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางช่างก็จะต้องลงไปหาอุปกรณ์นะคะ มาใช้ให้มันพอดีกับท่อเดิมค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ในการทำงานของทางช่างค่ะ ซึ่งท่อประปาแล้วก็แทงน้ำส่วนใหญ่ในอาคารสูงนะคะ ปกติเขาก็จะทำกันบนดาดฟ้าแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ แต่ทีนี้งานมันก็ค่อนข้างจะสูงแล้วก็หวาดเสียวไปสักนิดนึงเนี่ยนะคะ ทางช่างของเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการต่อท่อแล้วก็ในการ เอ่อ เซฟตี้ตัวเองด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นให้เปรียบเทียบอะนะคะว่าก่อนและหลังจากการทำงานเป็นยังไง อันนี้จะเป็นภาพก่อนที่จะทำอะนะคะ เราก็จะมีการวัดขนาดคร่าวๆของท่อนะคะ เพื่อตีราคานะคะ แล้วก็ทำเป็นใบเสนอราคาให้กับทางลูกค้าเมื่อทางลูกค้า confirm แล้วนะคะ เราก็จะมีการเข้าไป เอ่อ ตรวจสอบหน้างาน แล้วก็ทำการย้ายแท้งน้ำท่อประปาให้กับทางลูกค้านะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งวันก็น่าจะเสร็จสำหรับงานนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานอื่นๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าความยากง่ายความนานเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นตึกที่ทางลูกค้าเขาอยู่เนาะ ก็จะเห็นเลยว่ามีสี่ชั้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปของทางช่างเราที่ทำงานค่ะอย่างขมักเขม้นเลย เพราะว่าจะต้องทำงานให้ก่อนตะวันตกดินนะคะ ไม่งั้นมันจะมืดเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้อต่อนะคะ จะเห็นได้ว่าเราใช้ข้อต่อใหม่หลายตัวนะคะ แล้วก็ท่อหลายหลายเส้นเลยในการทำให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆค่ะในการทำงานนะคะ และเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะแทน ก็จะเป็นแท้งนะคะ เลื่อนมาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะดูว่าท่อค่อนข้างต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สวยงามนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ภายในวันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อต่อใหม่ที่เราต่อให้กับทางลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะย้ายแท้งน้ำหรือว่าเปลี่ยนระบบท่อประปานะคะ เดินสายใหม่เพื่อจัดพื้นที่ให้มันเหมาะสมในการทำงานมากขึ้นนะคะ นอกจากจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการทำงานแล้วก็ยังเป็นการลดต้นทุนในระยะยาวด้วยค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นการ maintenance ตรวจเช็คนะ ก่อนจากลากันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย